อ่ะ โอเคทุกท่าน เดี๋ยวเราจะมายิงไม้ฝา เชิงชายให้มันเสร็จนะพี่น้อง ด้านข้างนี้ก็ยิงแล้วนะครับ นี่ติดเชิงชายนะทุกท่าน โอ้ สวยดีเนาะ พอติดอันนี้แล้วมันดูสวยมากเลย ถ้าไม่ติดนี่มันดูขี้เหร่มากเลยนะทุกท่าน ไป พร้อมหรือยัง เนี่ย พอดีเลยเนาะ แจ๋วเลย <laughs> เออ วางก่อน เปลี่ยนหัวก่อน พอดีเป๊ะเลยทุกท่าน โดยที่ไม่ต้องเสริมเหล็กเลย ยิงใส่ตัวแปรมันนี่แหละ ง่ายๆเลย ตอนแรกผมว่าจะเสริมเหล็กอยู่ พอดูแล้ว เอ้า ยิงใส่แปรมันก็ได้นี่หว่า เดี๋ยว ปัญหา ผมแล้วกลัวสว่านแบตหมดจังเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสว่านอีกตัวหนึ่งไม่ได้เอาแบตสำรองมันมา จับให้หน่อย ฮะ จับ จับ เออ ยกขึ้นสูงๆเลย ยก ยก เออ ยก
ขึ้นเยอะ
เอา นี่เจ้า ลอนที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เท่ากัน
จะพูดเนาะล่ะ
แบตจะหมดนะทุกท่าน ก็เลยไม่ได้ใช้กระแทกของสว่าน <laughs> โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาแบตสำรองมาด้วย ที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้นะ ไม่ได้เอาแบตสำรองมันมา แบตก็เลยหมดเลย สิมาส่งเฮาบ่ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สวยงาม เหลืออีกแผ่นหนึ่งมันไม่พอได้เนาะ พอบ่ เอาลองดู ฮอดตลับเมตรเลย มันบ่ อ่ะ เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนก็ได้ ลองเอาขึ้นไม้ฝาดูก่อนก็ได้ปะ ยก ลองเอาไม้ฝาขึ้นดูก่อน เอากล้องมาทางนี้เลย มาใกล้ๆฝั่งนี้หน่อย ลองทำท่าเทียบๆดูก่อน ต้องได้ตัดหรือเปล่านี่หรือไง
เออ ตัด
ฮะ พอดีเลยบ่
เสริม
ได้เสริมบ่ โอ้ ได้เสริมบ่ เสริมตรงข้างเอาเนาะ ไม่ได้ตัดแต่ได้เสริม โอ้ ฝีมือการคำนวณไม้ฝาของผมนี่ก็สุดยอดอยู่เหมือนกันนะพี่น้องเอ้ย พอผมซื้อมาพอดีเลย <laughs> ซื้อมาสี่แผ่น ได้เสริมจริงๆด้วยเฮ้ย เสริมเยอะหรือเปล่า
30 เซน
ประมาณ 30 เซน เออเนาะ ได้อยู่เนาะ 30 เซนก็ไม่น่าเกลียดเนาะ เสริมด้านข้าง โอ้ สวยเลยเนาะ เออ เอา เดี๋ยวได้วางไว้ก่อนข้างบนก่อน เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน โอ้ สว่านก็แบตหมดพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เออ ปัญหาโลกแตก สว่านแบตหมด <laughs> งานมันใกล้จะเสร็จ ดันมาแบตหมดทุกทีเลย ฮะ ติดตั้ง เอาแบบนี้ เอาแนวนี้ แนวนี้ หมดแล้ว เดี๋ยว เปลี่ยนแบตก่อน ที่ชาร์จก็ไม่ได้เอามา อ่ะ เอาใหม่ หวังว่ามันจะพอได้ยิงแผ่นนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งหมดนะแบตนะ
เออ เขาแต่งเปลี่ยนชุดโรงเรียนเลย อ๋อ
สวยมากเลย ใส่อันนี้แล้วมันดูสวยขึ้นมา ยกสุดเลยบ่ สุดเลยบ่
สุดอยู่
หมดแล้ว <laughs> ขันเข้าไม่สุดอีก แบตหมดแล้ว อยู่มันจะต้านลมได้หรือเปล่านี่
อยู่
โอ้
บาน็อตเจอ เป็นบาน็อตเจอ
นะ ยิงอีกน็อตหนึ่งมา โอ้ สว่านก็ไม่เป็นใจเลย <laughs> เบื่อหน่ายมากเลย งานจะเสร็จแล้ว สว่านแบตหมดเลย ขนาดมี เออ ไม่ได้ว่าจะเอาให้เสร็จ ไม่ได้เสร็จพี่น้อง <laughs> สว่านแบตหมด เอ้ย เสียงเป็ด เสียงไก่ เสียงห่าน เสียงนกกระจอกเทศ ยิงพอให้มันต้านลมได้ก่อน หมดแล้ว นี่มาเอาอันนี้ให้หน่อยนะ นั่นนะ แบตสว่านบนนั่งร้านนะ เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวนะ ตั้ง 3 โลนะ แบตเตอรี่ด้วย
ตัวนั้นก็หมด ตัวนี้ก็หมด อ๋อ ไม่ได้ หมด คักหมดแน่แล้ว แบตหมดพี่น้องเอ้ย ไม่เสร็จ โอ้ เซ็งเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาที่ชาร์จมาด้วย เผื่อกันเหนียวไว้ก่อน ผมมั่นใจไงว่าแบตมันใหญ่แล้วมันน่าจะไม่หมดง่าย ก็เลยไม่ได้เอาที่ชาร์จมา นี่ทุกท่าน มันพอเราใส่แบบนี้มันก็ดูสวยนะ ดูสวยงามนะครับ อย่าไปมองตรงที่มันโบนะ เพราะว่าแบต ภารกิจล้มเหลว ไม่สำเร็จทุกท่าน สว่านแบตหมด โอ้ เราลืมกล่องอยู่ข้างบนนู่น
เอา เป็นคนเอาเลยเนาะ
เอาไว้นั่นแหละกล่องน็อต เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะยิงอยู่ น่าจะไม่เป็นไรหรอก โอ้ สวยเลย แจ๋วนะทุกท่าน ใส่เชิงชายแล้วมันดูสวยหรูขึ้นมาทันที นี่ น่า ฝีมือเป็นไง มุงหลังคาตรงเป๊ะทุกท่าน ไม่มีบิดเบี้ยว ดูขอบของหลังคาก็เสมอกับเชิงชายพอดีเป๊ะเลย ไม่ขาดไม่เกินนะ เป๊ะเลยนะทุกท่าน ไอ้ที่บิดเบี้ยวนี่เป็นเพราะว่าน็อตนะทุกท่าน น็อตไม่พอนะ ไอ้เชิงชายนี่ยังไม่ได้ยิงนะ เห็นมันเบี้ยวๆอยู่ตรงนั้นนะทุกท่าน เบี้ยวๆมันเป็นเพราะว่าสว่านแบตหมดนะทุกท่าน ก็เลยเบี้ยว ได้ยิงตรงกลางล็อกเอาไว้ก็โอเคแล้วล่ะนะครับ อ่ะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ